สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเปิดคลิปดวงโดยรวมดวงทั่วไปนะคะ ของครึ่งปีหลังปี 63 นี้นะคะ ของคนราศีกรกฎ นะคะ ก่อนอื่นขอฝากช่องบุษบาพยากรณ์ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กันให้ด้วยนะคะ เราจะมาเปิดดวงราศีกรกฎกัน ซึ่งช่วงครึ่งปีหลังปี 63 นี้นะคะ ว่าเป็นยังไงบ้าง ภาพรวมทั้งหมดครึ่งปีหลังนี้นะคะ เดี๋ยวต้องฝากขอโทษชาวมิถุนจริงๆที่คลิปที่แล้วที่อัดลงไปเนี่ย แสงมันสะท้อนแสงมันจ้ามากเลย ต้องขอประทานอภัยจริงๆ ไม่รู้มือไปโดนปุ่มอะไร นะคะ แล้วก็จะอัดคลิปใหม่ก็อัดไม่ได้ เพราะว่ามันเป็นการเปิดไพ่ซ้ำซ้อนนะ ก็เลยต้องขอประทานอภัยณที่นี้ด้วยนะคะ ทีนี้มาเปิดดวงโดยรวมเลย ของชาวกรกฎครึ่งปีหลังนะคะ ว่าจะชีวิตจะเป็นยังไงบ้างนะคะ มาดูคุณกันนะคะ Queen of Cups Page of Pentacles ถ้ามีเสียงภายนอกรบกวนต้องขออภัยจริงๆ อย่างที่บอกว่าแถวนี้มีแต่เสียงมอเตอร์ไซค์ไม่มีเสียงอะไรเลย มอเตอร์ไซค์กับนกสองอย่าง Ten of Pentacles Four of Swords Six of Wands Queen of Pentacles Oh yeah Two of Cups Page of Swords Nine of Pentacles Devil Wheel of Fortune มองโดยรวมตอนนี้ก็ถือว่า น่าจะดีอะนะ มองรวมๆแล้ว เดี๋ยวเรามาดูกัน ว่าเป็นยังไง โอเค Nine of Cups มาทำไม มาทำไม โอเค ตัวตนของคุณครึ่งปีหลังนี้ ปี 63 นี้นะคะ มองว่า ในใจคุณยังวิตกกังวลอยู่อะไร คุณยังนึกถึงเรื่องราว ที่การกระทำที่คุณทำมาหรือแม้แต่สภาพในใจของคุณดูเหมือนว่าทำไมคุณไม่ค่อยจะแฮปปี้สักเท่าไหร่เลย ดูเหมือนคุณยังนึกถึงแต่ ไม่ว่าเกี่ยวกับเรื่องงานหรือเกี่ยวกับเรื่องการเงินของคุณหรือแม้แต่เรื่อง ความสัมพันธ์ อะไรก็แล้วแต่นะคะ คุณยังมีความแบบว่า ยังวิตกกังวล คุณยัง มีความแบบว่า คิดถึงคุณยัง ไม่ ในใจคุณเหมือนจะ ดูไม่สดใสเอาซะเลยนะคะ ช่วงนี้ช่วงครึ่งปีหลังนี้นะ ดูเหมือนในใจคุณไม่สดใสเอาซะเลย ในใจคุณ นึกถึงแต่เรื่อง อดีตที่ คุณยังลืมไม่ได้หรือว่าอดีตที่คุณทำผิดพลาดมาอะไรก็ทั้งนั้นทั้งมวลนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานหรือเรื่องอะไรก็ตามนะคะ โอเค คุณนึกถึงแต่เรื่องไม่ดีจริงๆ คุณมี ในใจคุณเหมือนมันมีปมอะ เนาะ คุณชาวกรกฎนะคะ ก็อยากให้ใจคุณแบบครึ่งปีหลังนี้ดีนะ เพราะว่าดูภาพโดยรวมแล้วเนี่ยจริงๆอะคุณดีนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเงินของคุณเนี่ย คุณจะได้รับข่าวดีเกี่ยวกับเรื่องการเงินของคุณนะคะ หรืออาจจะมีคนมาช่วยเหลือเรื่องการเงินของคุณ หรือ คุณอาจจะได้ เริ่มต้นเกี่ยวกับ การเงินการงานของคุณมีการเริ่มต้น ได้รับโอกาสสิ่งดีๆอะค่ะเงินที่คุณรออยู่หรืออะไรก็ตามข่าวเกี่ยวกับเรื่องการเงินที่คุณได้ ไม่ว่าเกี่ยวกับเรื่องเงินหรือเรื่องงานหรือเรื่องอะไรที่คุณลงทุนไปแล้วอ่ะคุณจะได้รับโอกาสดีๆกลับมาคุณจะได้รับโอกาส ได้รับ ผลตอบแทน กลับมานะคะ การเรื่องสหัชชะ เพื่อนฝูงสังคม คิดว่าเป็นช่วงที่ครึ่งปีหลังเป็นช่วงที่คุณ จะมีความสุขนะเป็นช่วงที่คุณเนี่ย เหมือนชีวิตคุณ มีความสุขอาจจะได้เดินทางท่องเที่ยวด้วยมองว่าน่าจะได้เดินทางท่องเที่ยวหรือได้พักผ่อนจิตใจอยู่กับครอบครัวนะคะเป็นช่วงที่ โอกาสดีมากๆสำหรับคุณอ่ะเป็นช่วงที่คุณ เก็บเกี่ยวความสุขได้เลยแหละนะคะช่วงนี้ไม่ว่าเกี่ยวเรื่องการเงินเดินทางหรือ เรื่อง สังคมมีการพบปะพูดคุยกับเพื่อนฝูงดูแล้วเนี่ย มันเป็นความสัมพันธ์ที่ดีมากๆสำหรับตัวคุณเองคุณกรกฎครึ่งปีหลังนะคะ ก็ดูแล้ว โอเคมากๆหน่อย ส่วนเรื่อง ที่อยู่อาศัยเรื่องครอบครัว มองว่าช่วงนี้คุณดู เบื่อเบื่อหรือเปล่าคุณเบื่อเบื่อเบื่อบ้าน อาจจะมองว่าคุณเบื่อเบื่อหรือว่า มันไม่มีความหวือหวาไม่มีความ แอคทีฟไม่มีความกระตือรือร้นหรือเปล่าอยากให้คุณ เอาใจใส่เรื่องตรงนี้หน่อยนะคะเรื่องไม่ว่าเกี่ยวกับเรื่องบ้านของคุณหรือเรื่องครอบครัวของคุณหรือเรื่องภายในครอบครัวภายในบ้านของคุณนะคะดูเหมือนคุณจะแบบว่า ไม่ค่อยมีความสุข อาจเป็นเพราะว่าตัวคุณเอง มีอะไรที่คุณต้องคุ้นคิดต้องปล่อยวางอะ ค่ะ หรืออยากจะให้คุณปลงบ้างว่า ชีวิตที่ผ่านมา อาจจะเจออะไรไม่ดีก็ตามเนี่ยดูเหมือนช่วงเป็นช่วงที่คุณปลงอ่ะนะ ดูแล้วก็ปลงด้วยในบางคนนะคะ ส่วนเรื่องสิ่งใหม่ๆ ตำแหน่งปุตตะเนี่ยมองดูว่า คุณจะประสบความสำเร็จมากเลยถ้าคุณได้ริเริ่มงานใหม่เนี่ยหรือคุณเริ่มต้นงานใหม่ก็ตามคุณจะประสบความสำเร็จหรือเรื่องการงานของคุณคุณจะอาจมีโอกาสก้าวหน้าในหน้าที่การงานของคุณนะคะ คุณจะได้รับการยอมรับ จากแวดวงสังคมแวดวงหมู่เพื่อนร่วมงานก็ตามหรือแม้กระทั่งคนที่ทำงานในองค์กรใดๆก็ตาม มองดูว่าคุณอาจจะได้เลื่อนตำแหน่งเลื่อนขั้นนะหรือผลงานของคุณเนี่ย ที่ทำมาที่คุณวิตกกังวลอยู่นะตอนนี้ ครึ่งปีหลังเนี่ยคุณจะประสบความสำเร็จนะคะในเรื่องส่วนเรื่องงานแล้วคุณก็อาจจะมี งานใหม่ๆเข้ามาด้วย ให้คุณได้ ทำได้ พัฒนาฝีมือตัวเองอะค่ะนะคะคุณจะได้รับโอกาสนั้นแล้วโอกาสของคุณอะ ความเป็นไปได้สูงมากความมีประสบความสำเร็จสูงมากนะคะ ในตำแหน่งอริ มันก็เลยว่า คุณมีอุปสรรคตรงสภาพจิตใจคุณนี่แหละสภาพจิตใจคุณมันเหมือนคุณคิดภาวะเข้าวงคุณยังกังวลคุณยังไม่ก้าวออกมาน่ะ สภาพจิตใจคุณไม่ทราบว่าในใจคุณมีอะไรนะคะแต่ดูเหมือนคุณ งานคุณโอเคเงินคุณโอเคนะ แต่โดยสภาพจิตใจแล้วคุณไปนึกถึงแต่เรื่องอะไรอ่ะนึกถึงแต่ หรือว่าคุณไม่ เขาเรียกว่าหรือว่าคุณไม่พอใจในผลงานหรือผลการกระทำของคุณที่ผ่านมาก็ได้นะคะหรือคุณยังมีอะไรคับข้องใจในใจของคุณคุณต้องมีอะไรคับข้องใจในใจของคุณแน่ๆคุณถึง ไม่ยอมที่จะปล่อยวางมันนะคะดูในตำแหน่งของอริแล้วนะ ส่วนในตำแหน่งปัตตนิคู่ครอง มองได้เลยว่าถ้าคนที่ยังไม่ได้เจอคู่ ครึ่งปีหลังเร็วๆนี้ อาจจะได้เจอคู่ด้วยอาจจะได้เจอคนที่คุณรักหรือเจอคนที่คุณถูกใจ นะคะ ได้เจอแน่ๆคิดว่ายังไงก็ได้จะได้เจอส่วนคนที่มีคู่รักแล้วเนี่ยมีคู่แล้วเนี่ย โอเคค่ะคุณรักกันดีมากช่วงนี้เป็นช่วงที่ ไม่มีอะไร ยังไม่มีอะไรแล้วคิดว่าไม่น่าจะมีอะไรที่ว่าจะมาทำให้คุณสองคนบาดหมางใจกันนะคะช่วงนี้ของชาวกรกฎนะคุณจะมีโอกาสมีความสุขคิดว่าน่าจะมีการเดินทางด้วยซ้ำมีการท่องเที่ยวหรือมีการหยุดพักผ่อน หรือมีการคุณอาจจะได้มีการไปฮันนีมูนกันด้วย ในบางคู่ที่ว่าเพิ่งพบรักกันหรืออะไรกันเนี่ยอาจจะได้มีการท่องเที่ยวด้วยกัน สานสัมพันธ์ด้วยกันนะคะมีการพัฒนาต่อยอดคิดว่าเรื่องความรักของคุณก็ยังดีอยู่นะคะไม่ว่าคนโสดหรือคนมีคู่แต่คนโสดก็เอาใจช่วยคิดว่าคุณน่าจะได้เจอคู่แหละนะ ในตำแหน่งมรณะตำแหน่งมรณะตำแหน่งรายจ่ายอะไรของคุณคุณต้องระวังให้ดีเป็นช่วงที่คุณแบบว่า พยายาม พยายามจะพ้นวิกฤตนี้อาจจะเป็นเพราะว่าช่วงครึ่งปีแรกเนี่ยเราเจอวิกฤตโควิดกันด้วยนะคะคุณก็เลย เป็นไปว่าคุณต้องมีความพยายามมากที่จะผ่านพ้นชีวิตอะให้มันดีให้ได้ไม่ว่า ถ้ามองในเรื่องของรายจ่ายของคุณเนี่ยคุณก็ต้องพยายามประคับประคองนะคุณต้อง พยายาม ผ่านพ้นไปให้ได้แต่คิดว่าคุณทำได้แล้วทำได้ดีแล้วคุณจะ ทำได้สำเร็จคุณจะผ่านหลุดพ้นช่วงที่วิกฤตหรือช่วงที่มีปัญหาในชีวิตของคุณอะ ยังไงคุณก็น่าจะผ่านมันมาได้นะคะช่วงครึ่งปีหลัง เนาะ ตำแหน่งความสำเร็จคุณในเรื่องของหน้าที่การงานคุณแล้วเนี่ยมองดูแล้ว จากตำแหน่งนี้ งานคุณมีความก้าวหน้ามากงานคุณอาจจะได้เลื่อนรับตำแหน่ง หรือคนที่ทำงานตัวเองหรือคนที่มีกิจการของตัวเอง ก็ตามเนี่ยมองดูว่า เป็นช่วงที่คุณต่อยอดได้ดีมากแล้วก็คุณจะประสบความสำเร็จได้รับ ผลกำไรตอบกลับมาได้รับ ผลสำเร็จได้รับเงินได้รับทองงานของคุณยังมั่นคงแล้วคุณก็มีความสุขเป็นช่วงที่คุณมีความสุขแล้วคุณก็กำลังช่วงที่กอบโกยอะค่ะเป็นช่วงที่กอบโกยไม่ว่าเรื่องงานหรือเรื่องเงินของคุณก็ตามนะคะแล้วดูว่าคุณก็มีความสุขไปกับมันด้วย จริงจังนะคะเป็นช่วงที่คุณดูชิลๆมากครึ่งปีหลังนะ เพียงแต่คุณต้องผ่านพ้นวิกฤตช่วงครึ่งปีแรกไปให้ได้ก่อนอย่างที่บอกนะคะไม่ว่าเรื่องรายจ่ายหรือเรื่องอะไรก็ตาม นะคะโอเคเรื่องตำแหน่งหน้าที่การงาน มันก็เหมือนบอกแล้วว่าบางครั้งงานที่คุณทำอยู่หรือธุรกิจที่คุณลงมือลงทำอยู่เนี่ย คุณอยากจะต่อยอดคุณอยากจะเสริมรายได้คุณอยากจะทำอะไรคุณทำได้เลยเพราะช่วงนี้มันเป็นช่วงที่เหมือนกับ คุณอยากจะ เติมเติมเติมเต็มเติมเต็ม เติมเต็มในสิ่งที่แบบว่าคุณไม่พอใจคุณอยากหรือกิจการของคุณคุณอยากจะขยายสาขาหรืออยากจะเพิ่มเติมสินค้าของคุณอะไรก็แล้วแต่เนี่ย มันเป็นจังหวะที่คุณทำได้นะคะ แล้วก็หน้าที่การงานของคุณดูแล้วก็ ด้วยความที่คุณอยากด้วยความที่คุณอยากด้วยความที่คุณใฝ่มากด้วยความที่คุณ เพียรพยายามมาก่อนหน้านี้ โดยรวมแล้วอ่ะ มันจะไปด้วยกันได้ดีมากเลยมันจะไปด้วยกันได้ดีมันจะเข้ากันได้ดีมากเลยคุณจะได้รับโอกาส เป็นโอกาสของคุณทีเดียวช่วงครึ่งปีหลังนี้นะของชาวกรกฎทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยเขาบอกว่า จากที่แย่ๆหรือจากที่คุณเคยเจออะไรมาก่อนจากที่คุณประสบปัญหา อะไรก็แล้วแต่ที่คุณยังภาวะพะวงในใจที่คุณยังมีในใจคุณเหมือนเก็บกดนะเหมือน คุณไม่ยอมปล่อยวางทุกสิ่งทุกอย่างมันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงแบบ พลิกล็อกเลยอะค่ะคิดว่าแบบต้องเรียกว่าแบบพลิกล็อกเลยว่าชีวิตคุณจะเปลี่ยนงานคุณจะดีมากนะคะคิดว่างานคุณดีเลยแหละมองในเรื่องงานคุณจะดีแล้วก็มองในเรื่อง คู่ครองคนรักก็ดีจากที่ยังไม่เคยมีใครหรือว่าจากที่ แย่ๆมาก่อนหรือจากที่จบกับคนเก่าไปแล้วหรืออะไรก็ตามมาเนี่ย คู่ของคุณก็จะมาแล้วล่ะคิดว่าครึ่งปีหลังนี้ยังไงคุณก็น่าจะได้เจอนะคะ ของชาวกรกฎนะ ส่วนเรื่องความในใจของคุณ ไม่มีอะไรค่ะคิดว่าความในใจของคุณหรือ สิ่งที่คุณปรารถนาเนี่ยมองดูว่า คุณอยากจะ ประสบความสำเร็จ เนาะคุณอยากจะประสบความสำเร็จคิดว่าคุณจะเน้นไปเรื่องงานซะด้วยซ้ำนะคะเพราะว่า ดูโดยรวมแล้วเนี่ยถ้าเป็นเรื่องความสัมพันธ์อะไรแล้วเนี่ยคุณก็ดีดีอยู่แล้วคุณอาจจะ มองในเรื่องหน้าที่การงานของคุณมากกว่าแต่ในบางครั้งดูว่าอาจจะมี บุคคลคนอื่นบุคคลภายนอกนะคะไม่ว่าใครก็แล้วแต่ในที่นี้ก็ตามเนี่ย อาจจะมีความวุ่นวายเข้ามาในชีวิตคุณทำให้คุณต้องเครียดทำให้คุณต้องคิดมากบางครั้งนะทำให้คุณที่ว่ายังปล่อยวางตรงนั้นไม่ได้ก็ได้นะคะ เขาจะเข้ามาวุ่นวายแต่ด้วยทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วเนี่ยมองว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันจะดีมันจะแก้ไขมันจะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นโดยรวมทั้งหมดนะคะ มันเป็นอย่างว่าถ้าตรงกับเรื่อง คุณเครียดคุณคิดคุณวิตกกังวลก่อนหน้านี้ มองดูอาจจะน่าจะเป็นเรื่องทางครอบครัวหรือเรื่องทางบ้าน หรือเรื่องเกี่ยวกับคนในบ้านอะไรก็ตามเนี่ย ก็อยากจะให้คุณลองเปิดใจดูลองทำให้บ้านมีความอบอุ่นหรือ ทำให้ครอบครัวมีความอบอุ่นนะคะลองดูเนาะเรื่องภายในใจคุณนั่นแหละคิดว่าที่คุณกังวลน่ะ คุณก็น่าจะกังวลมาจากเรื่องงานหรือไม่ก็เป็นเรื่องส่วนตัวเรื่องภายในครอบครัวคุณหรือเรื่องหน้าที่ อะไรก็ตามที่เกี่ยวกับเรื่องเกี่ยวกับบ้านของคุณน่ะนะคะ มองดูแล้วว่าน่าจะเป็นอย่างนี้แต่โดยรวมแล้วครึ่งปี63ของคุณไปได้สวยมากๆไปได้สวยเรื่องงานของคุณไปได้สวยมากๆคนที่มีคู่อยู่แล้วก็ไม่น่าจะมีอะไรนะคะรักกันดียังไม่มีเรื่อง บุคคลที่3นะคะ ส่วนคนโสดก็ คิดว่าน่าจะมีใครเข้ามาแหละเนาะ ทำให้ชีวิตคุณสดใสขึ้นมาอีกครั้ง เนาะ โอเคภาพรวมก็จะเป็นอย่างนี้อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างกับใครบางคนเพราะว่านี่คือการเปิดดวงโดยรวมของชาวกรกฎนะคะ คลิปนี้ก็ขอ จบเพียงเท่านี้ถ้าคลิปต่อไปก็จะเป็นกลายเป็นคลิปของความรักของครึ่งเดือนหลังของเดือนพฤษภาแล้วเนอะชาวกรกฎนะคะคลิปนี้ก็ขอ จบเพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะไปแล้วค่ะ